อยากทดลองวิ่งฟรี มอเตอร์เวย์หมายเลข 81 บางใหญ่กาญจนบุรี ไปเที่ยวได้ถึงไหนบ้างล่ะครับเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่จากกรุงเทพปริมณฑลมุ่งสู่ภาคตะวันตกเท่านั้นนะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข 81 ยังสามารถลงสู่ภาคใต้ไม่ยากเลยครับ นอกจากจะเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางสู่ภาคตะวันตกกันแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งเส้นทางหลักเชื่อมต่อไปสู่เมืองท่องเที่ยวสำคัญๆ เช่น จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างชะอำและหัวหิน เพื่อเชื่อมโยงไปสู่ภาคใต้ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ ขณะนี้ช่วงสุดสัปดาห์เปิดให้ทดลองวิ่งฟรีนะครับ จากบางใหญ่ถึงกาญจนบุรี โดยจะเปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงบ่าย 3 โมงของวันศุกร์จนถึง 9 โมงเช้าของวันจันทร์ โดยเปิดให้บริการเฉพาะ 3 ด่านนั่นก็คือ ที่ด่านบางใหญ่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และที่ด่านกาญจนบุรีครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง